ค่ะแล้วก็นุ้ยนะคะนี่เป็นเซลล์ที่ดูแลทาง King Power ค่ะ บางท่านก็เคยอาจจะเคยรู้จักกันแล้ว บางท่านก็เพิ่งจะรู้จักแต่ก็
4เท่านะครับ4เท่านี้คือ อยู่ที่ประมาณ 8 ล้านพิกเซลนะครับถ้าเรามาโชว์ที่ด้านเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงนะครับ สามารถ crop เฉพาะส่วนนะครับ เอามาใช้งานต่างๆได้ด้วยนะฮะ นึกออกไหมครับ อันนี้คือ camcorder อันนี้คือโทรศัพท์มือถือ Wireless Multi Camera ตรงนี้มันจะ
นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเบลอนะครับโอกาสที่จะละลายฉากหลังก็มีมากนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ถ้าเรามีโอกาสที่
จะเป็นบรรยากาศหลังจากอบรมแล้วไปประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับผม เราก็จะกินข้าวกัน ที่นี่คือ Photo Info Studio นะครับผม อยู่แถวๆรามอินทราครับผม บรรยากาศของมื้อเที่ยงของพวกเรานะครับผม ก็จะเป็นตามนี้นะครับผม เอาสบายเลยครับ นี่จะเป็น สตูดิโอของพวกเรานะครับ สตูดิโอวิดีโอ อันนี้บรรยากาศนะครับ เป็นสาวๆกำลัง เลือกรับประทานอาหารกันนะครับ ข้างนอกจะเขตเสริมนะครับผม บรรยากาศที่ทานมื้อเที่ยงนะครับ
โอเคไหมกับแสงแบบนี้นะครับถ้าโอเคแล้ว
อันนี้จะเป็นเวิร์กช็อปของพานาในสตูดิโอนะครับผม
จะมุมกว้างหรือจะซูมเข้าไปนะครับ แล้วแต่เรานะครับ เสร็จแล้วเราก็กด มันจะล็อกจุดนี้เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ย เราเอานิ้วแตะตรงที่ หนึ่งสอง ครับ
สมาชิก ชาวพานาก็กำลังถกเถียงกันเรื่อง 4K อยู่นะครับผม
มันถ่ายเรื่อยๆจนกว่าจะกดอีกทีนึง
ด่าน2อันนี้น่าจะเป็น
โหมด photo เนี่ยกับอันนี้ก็ได้ ไปที่โหมดถ่ายภาพ
post focus
โหมด P โหมด A โหมด F ได้หมด
อะไรสักอย่างนะครับ
Burst นะ invert
ผมแนะนำให้ถ่ายใกล้ๆนะครับ
stop แล้วก็ pre-burst สามอย่างนี้จะพอจำ
หนึ่งสอง โอเคนะครับ ลองดูภาพครับ
คือตำแหน่งที่เราเลือก
อันนี้ไม่ได้กดใช้ตัวนะครับ
23 จุดก็คือขึ้นอยู่ว่ามันอยู่ยังไงก็ได้
ภาพก็จะสว่างถ้าเราพอใจภาพแบบนี้ก็โอเค
จัดได้ตามสะดวกจะเอาแบบไหนก็ได้
ทดสอบ ผมต้องมาศึกษาคู่แข่งไม่ได้
เอาไปฟุ้งฟิ้งใช่ไหม ก็คือตัวจอย
โอเค
มัน
เห็นแค่แบบกดถ่ายใช่กดถ่ายแล้วก็นิ้วแตะ
ตอนนี้ด่านที่3เป็น
slow
slow motion นะครับผมวันนี้หัวหน้าธีรพัฒน์กำลังฝึก
นิ้ว slow เนี่ยเวลาเราแตะค้างไว้
slow motion อยู่นะฮะ
วิดีโอเนี่ยจะทำการ slow ครั้งนะครับพอเสร็จแล้วก็กดปุ่มเดิมเป็นการหยุด record แล้วก็เปิด
สรุปเราเอายังไงเนี่ย
สถานการณ์ที่น่าสนใจมาก เท่าที่เล่นมา slow จะได้สวยไม่ต้อง slow นานครับให้มีแบบเตะก็ต่อย
กำลังซ้อมเข้าฉากกันอยู่นะครับผม
ยังไงวะ
นางแบบคนใหม่ครับคนนี้พานาจ้างมาครับผม โอ้โหเซ็กซี่สุดๆนะฮะ อันนี้ช่างภาพครับผมไม่รู้ใครจะหน้าหวานกว่ากันนะครับผมระหว่างช่างภาพกับนางแบบ
ทางนี้
ผมเน้นแนวธรรมชาติ
ผมว่าพี่ถนัด
ผมเน้นแนวธรรมชาติ
ทางนี้ผมว่าพี่ถนัด
วันที่ของใครเขาว่า
นี่ไหมเขา
เสา
หัวหน้าต้องเปลี่ยนเลนส์ครับหัวหน้าเอาเลนส์ตัวใหม่ไหมฮะ
โคตรใส่พริกเลย
หลังจากถ่ายเข้าด่านเสร็จครับก็เตรียมมาเลือกรูปกันแต่ทานของว่างก่อนนะครับ
เมมหลักทำไมน้อยจังเลย ใช้ออโต้ S4.0
ครับแล้ว
ก็ไม่มีอะไรครับก็จัด